สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยในการที่อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาในการที่นายกาโลส ซาอูล เมเนมอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่าพณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินากรุงบัวโนสไอเรสข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวการถึงแก่อสัญกรรมของนายกาโลส ซาอุล เมเนมอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาผู้นำที่ได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวางผู้ได้อุทิศตนในการปฏิรูปด้วยความอุตสาหะพยายามเพื่อเสถียรภาพและความร่มเย็นเป็นสุขยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวอาร์เจนตินา ที่สำคัญเป็นพิเศษท่านอดีตประธานาธิบดีพร้อมที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศไทยในฐานะมิตรที่ดีเสมอมาในการเยือนสาธารณรัฐอาร์เจนตินาอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข้าพเจ้าก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยน้ำใจไมตรีจากท่านครั้นในปีต่อมาท่านอดีตประธานาธิบดีได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าการเยือนทั้งสองครั้งนั้นได้นำไปสู่การสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศของเราทั้งสองให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยแท้ ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านตลอดถึงประชาชนชาวอาร์เจนตินาและครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเยี่ยมให้กำลังใจคณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลเพื่อติดตามการดำเนินงานพร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนโดยโรงเรียนมีนโยบายพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีความรู้ด้านวิชาการควบคู่กับวิชาชีพตลอดจนปลูกฝังอุปนิสัยพอเพียงซึ่งได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาชีพแบบบูรณาการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคตอาทิงานลูกปัดงานทอผ้าการแปรรูปจากเห็ดงานคหกรรมงานอุตสาหกรรมและความคิดสร้างสรรค์ โดยในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้องคมนตรีได้มอบนโยบายให้ทางโรงเรียนจัดทบทวนบทเรียนก่อนนอนเพื่อพัฒนาเด็กในเรื่องของการเรียนรู้และทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมนอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำถึงการรักษาสุขอนามัยความสะอาดของเด็กนักเรียนสภาพแวดล้อมและอาคารต่างๆภายในโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขในปัจจุบัน สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เป็นโรงเรียนสหศึกษาประเภทประจำ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสาม คน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดการเรียนแบบทวิศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันนอกจากนี้ยังเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ประสบการณ์ประชาธิปไตย และปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนให้มีความสมบูรณ์ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุล และคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ